กล่าวโทษคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์มีคำอยู่คำหนึ่งที่เขาบอกว่าการดูดีหลีกเลี่ยงการดูไม่ดี เมื่อเราเจอปัญหาต่างๆอะไรมากมาย ส่วนมากเราจะมองหาคนที่ผิด ยกเว้นตัวเราเอง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีตลอดเวลา ลองสังเกตไหมครับว่าสมมุติว่ามีโต๊ะตัวหนึ่งตั้งอยู่ที่เดิมเป็นระยะเวลานานแล้ว วันดีคืนดีเราเดินไปเตะโต๊ะเข้า สิ่งแรกที่เราจะบ่นหรือด่าออกมาก็คือว่า ทำไมใครมาวางโต๊ะตรงนี้เกะกะ หรือวางสิ่งของเกะกะ หรือวางสิ่งของที่ทำให้เราต้องเลี่ยงแล้วเดินไปเตะโต๊ะ เนี่ยครับบางสิ่งบางอย่างมันเป็นความเผลอเลอของเรา หรือมันเป็นความที่ไม่ระมัดระวังของเราเอง จึงทำให้เราเจ็บตัวแล้วเกิดปัญหาเกิดขึ้น หรือบางครั้งเราขับรถหลงทาง เป็นเพราะว่าเราต้องการเลือกเส้นทางใหม่ที่เราไม่เคยคุ้นชิน เพื่อต้องการประหยัด หรือเพื่อต้องการแวะจุดเที่ยวชมไปด้วยในตัว แต่เสร็จแล้วทำให้เราหลงทางเกิดการอ้อมเสียเวลาเสียโอกาสอะไรอีกหลายๆอย่างตามมา แต่เราเองไม่เคยโทษตัวเราเองเลยว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยศึกษาเส้นทาง หรือไม่เคยดูมาก่อนว่าเส้นทางต่างๆที่เราจะมาเนี่ยมันเป็นลักษณะภูมิประเทศภูมิศาสตร์อย่างไร มันจึงทำให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น ทุกความผิดพลาดทุกปัญหามันมีคำตอบอยู่ในตัวของมันเอง เพียงแต่ว่าเมื่อเราลองถอยหลังออกมาสัก 1-2 ก้าวเราจะมองเห็นปัญหาทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้น แล้วเราเองจะไม่มีปัญหาอย่างนั้นเกิดขึ้นอีก ถ้าเราเองปล่อยใจให้ว่าง และเปิดใจให้กว้างพอที่จะมองปัญหานั้นว่ามันคือปัญหาที่เราจะไม่ต้องเข้าไปเผชิญกับมัน เราเองลองดูสิครับว่าเราจะทำอย่างไร แล้วทำให้ชีวิตเราไม่ได้อยู่กับปัญหาที่ตัวเราเองเป็นผู้ตั้งขึ้นมาเอง สร้างขึ้นมาเอง เราเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ